ฤทัยบอกนะคะ ตอนนี้ฝนตกลงมาอีกแล้ว
ค่ะ
ต้องบอกว่าฟ้าฝนไม่ค่อยเป็นใจเลยค่ะ เพราะว่าพื้นที่อีสานตอนล่างตอนนี้สวนดอกไม้ของเกษตรกร อาจจะได้รับผลกระทบจากฝนที่ตกอย่างต่อเนื่อง ในขณะที่ผลผลิตของมันสำปะหลังนั้น กระทบแน่นอนปีนี้เขาบอกว่าจะลดลงเนื่องจากภัยแล้งยาวนานค่ะ
ไปติดตามได้จากคุณพิชยพล แพ้วพลส่งได้เลยค่ะ
ขอบคุณครับ สมาพันธ์ชาวไร่มันสำปะหลังภาคอีสานคาดการณ์ว่าสถานการณ์ภัยแล้งจะทำให้ผลผลิตมันสำปะหลังในปีนี้หายไปมากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ฝนที่ตกติดต่อกันหลายวันทำให้สวนดอกไม้ของเกษตรกรได้รับความเสียหายเช่นกันครับ นายธีรชาติเสยกระโทกเลขาธิการสมาพันธ์ชาวไร่มันสำปะหลังภาคอีสานกล่าวว่าทางกลุ่มผู้ประกอบการได้คาดการณ์เอาไว้ว่าผลผลิตที่จะออกสู่ตลาดในช่วงต้นปีหน้าจะมีผลผลิตอยู่ที่ประมาณ สามสิบหก ล้านตันทั่วประเทศแต่เนื่องจากในปีนี้พื้นที่การเพาะปลูกมันสำปะหลังนั้นต้องประสบกับปัญหาภัยแล้งโดยเฉพาะมันสำปะหลังที่เริ่มการเพาะปลูกในช่วงต้นปีที่ผ่านมานั้นแทบจะไม่เจอฝนและต้องยืนต้นตายไปเป็นจำนวนมากทำให้คาดการณ์ว่าผลผลผลิตในช่วงต้นปีหน้ามันสำปะหลังที่จะออกสู่ท้องตลาดในช่วงนั้นจะหายไปประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างแน่นอน ขณะที่ฝนที่ตกติดต่อกันหลายวันทำให้สวนปลูกดอกดาวเรืองของเกษตรกรในหมู่บ้านตาติดตำบลโนนพึ่งอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีได้รับผลกระทบลำต้นและใบเน่าโดยสาเหตุเกิดจากก่อนหน้านี้ในพื้นที่มีแดดจัดและแห้งแล้งแต่ต่อมามีฝนตกทำให้ปรับสภาพไม่ทันดอกใบลำต้นและรากเน่าต้องตัดทิ้งไปส่วนหนึ่งส่วนที่เหลือต้องเร่งเก็บดอกที่ยังไม่โตเต็มที่ออกขายในช่วงเทศกาลเข้าพรรษาทำให้ราคาขายดอกดาวเรืองในช่วงนี้สูงถึงกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ส่วนในหลายพื้นที่ของจังหวัดอำนาจเจริญฝนที่ตกติดต่อกันหลายวันส่งผลให้นาข้าวในเขตอำเภอเมืองอำเภอเสนางคานิคมอำเภอหัวตะพานและอำเภอลืออำนาจมีน้ำเริ่มท่วมขังแปลงนาข้าวส่งผลให้เจ้าของที่นาต่างพากันจ้างแรงงานปักดำนาจนส่งผลให้ค่าแรงพุ่งสูงขึ้นถึงวันละ สี่ร้อย บาทค่าถอนกล้าวันละ สี่ถึงห้า บาทโดยไม่รวมค่าจ้างค่ารถรับส่งและค่าอาหารครับ ทั้งหมดนี้การรายงานข่าวจากศูนย์ข่าวภูมิภาคจังหวัดนครราชสีมาช่วงนี้กลับไปทางสถานีครับ
ขอบคุณค่ะคุณพิชยพลค่ะต้องบอก